นิสสันมาร์ชนะคะ ตัว S ปี สองพันสิบแปด เกียร์ manual นะคะลูกค้า คันนี้น้องเป็นรถมือเดียวนะคะ ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่แค่ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ วันนี้แบบมาจัดราคาแบบลดกระหน่ำให้ลูกค้าเลยนะสำหรับใครที่แบบสนใจนะคะ ชมให้จบคลิปนะคะ คันนี้นะคะน้องเป็นแบรนด์ของนิสสันนะคะลูกค้าสวยงามมากนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ ปี สองพันสิบแปด ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะลูกค้า คันนี้น้องยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กค่ะ แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพยางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนปล่อยเดี๋ยวเบลล้างขัดสีขัดตาไฟให้ใหม่นะคะ ลูกค้ารับรองสวยกว่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูราคาปกติก่อนนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เดี๋ยววันนี้จัดโปรให้นะคะ ลูกค้าฟังให้จบนะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ลูกค้าซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ เราฟรีภาษีพรบให้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าตัวรถเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ นี่ น่ารักมากค่ะคันนี้นะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรเงี้ยผู้ชายมือไม้หัดขับใช้ได้นะ ลูกค้า น้องเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ สภาพแบบสวยงามไม่มีตำหนินะคะ เป็นแอร์ระบบมือหมุน แต่ว่าคันนี้ก็จะไม่มีในส่วนของวิทยุแล้วก็ลำโพงนะคะ ลูกค้า เพราะว่าน้องออกมาจากโรงงานก็คือเป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างประหยัดมากนะคะ กระจกมือหมุนธรรมดาเลยนะคะ นี่ ด้านหลังกว้างอยู่ค่ะนั่งสบาย คันนี้นั่งได้ประมาณแบบ ห้าถึงหก คนอยู่นะลูกค้า ใครที่แบบมองหารถใช้งานนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชันคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ อ่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ เนื้อที่เก็บสัมภาระก็โอเคเลยค่ะ นี่นะ แบบใครค้าขายหรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยคันนี้ก็บรรทุกได้พอสมควรนะคะ ลูกค้า ให้ดูโครงสร้างใกล้ๆได้เลย น้องเป็นรถมือเดียวนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมานะ ลูกค้ารอยอาร์ครอยอะไรแบบต่างๆ ก็คือสวยงามนะคะคันนี้ อ่ะ นี่นะคะ สภาพแบบโดยรวมด้านนอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองไปดูด้านในนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นแบบ คุมโทนสีดำเลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power เรียบร้อยน้ำหนักเบานะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ สามหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้น คันนี้รับประกันไมล์เดิมไมล์แท้ลงสัญญาเลยนะคะ แอร์เป็นระบบทิศทางลมสี่ด้านนะคะ ด้านหน้าเนาะ แล้วก็เป็นแอร์ระบบมือหมุนนะคะ เย็นฉ่ำ แต่ว่าคันนี้น้องจะไม่มีในส่วนของวิทยุแล้วก็ลำโพงนะคะ ลูกค้ารถเดิมโรงงานก็คือเป็นอย่างนี้เลย ในกรณีถ้าลูกค้าอยากใส่ก็ลองแจ้งเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเขามีบล็อกมาให้เนาะ แล้วก็น้องเป็นระบบเกียร์แบบแมนนวลเรียบร้อย ใครที่มองหารถขนาดเล็กนะคะ ผ่อนสบาย คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้าเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยถอดแก๊สนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะลูกค้า คันนี้เป็นรถอีโคคาร์เนาะ เครื่องเล็กนะคะ แต่ว่ารับประกันได้แบบขับทางไกลได้แน่นอนนะคะ ลูกค้า โครงสร้างก็คือเดิมๆเลยนะคะคันหน้ารถนะคะรอยอาร์คต่างๆ ก็คือสวยงามจากโรงงานเลยนะคะคันนี้เบลระบุให้สัญญาว่าเป็นรถเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ราคาขายนะคะคันนี้ปกติขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่ชมจนถึงตรงนี้นะคะ รับไปเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ส่งแค่เดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีได้ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ จองจัดจบที่ หนึ่งพัน เลยนะคะ ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอน ลูกค้าทักมาสอบถามได้นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ทัก inbox ได้ทุกช่องทางนะคะ หรือว่าติดต่อเบลที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ